การทำจิตให้สงบ นะก็ เป็นการเข้าถึงในพระพุทธศาสนาที่สำคัญ เมื่อเรารู้จักการเสียสละการให้ทาน ก็เปรียบเสมือนกับ เป็น สะเก็ด ของต้นไม้ เมื่อเรารู้จักการที่เรามีศีล มันเปลือกของต้นไม้ เปรียบเทียบกับต้นไม้กับระดับเปลือก แต่เมื่อพวกเรามาทำสมาธิ ให้เกิดขึ้นก็เหมือนกับพี ของต้นไม้ ถ้าเรามีปัญญา เราเห็นรูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เป็นแก่นของต้นไม้ ในแก่นของพระพุทธศาสนา ในเมื่อพวกเราถึงพร้อมแล้วด้วยศีล ด้วยทานด้วยศีล อานิสงส์แห่งการทำทาน หรือสมาทานศีล และเกิดความสุข หรือว่าสักขะหรือว่าสวรรค์ นะ นี่เราจะเข้าใจความว่าสวรรค์ ก็คือเป็นภพที่มีความสุข บุคคลที่จะไปสวรรค์ได้ หรือจะไปภพที่มีความสุขได้ใจนั้นก็ต้อง เป็นสวรรค์ในปัจจุบันก่อน อันนี้เรียกว่าใจเป็นเทวดานั่นเอง ร่างกายเป็นมนุษย์ นะแต่ว่าใจเป็นเทวดาเรามนุษย์สา เทโวเทวะผู้ประเสริฐ ผู้มีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป นี่เป็นคุณธรรมประจำใจ ของเทวดา ของเทพธิดา ผู้ที่จะไปใจจะไปเกิดในสวรรค์ ก็ต้องเป็นสวรรค์ในปัจจุบันนี้ก่อน และเป็นเทวดาเทพธิดา ในปัจจุบันนี้ คือบุคคลที่มีความอายความเกรงกลัวต่อบาป เมื่อมีความอายความเกรงกลัวต่อบาปแล้วก็เป็นผู้ตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในธรรมะ เมื่อมีศีลมีธรรม นะเป็นผู้ที่ไม่ประมาท พยายามสร้างความดีอยู่เสมอ จิตใจมีเมตตา ปรารถนาให้คนอื่นเขามีความสุข กรุณาคิดช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์ มุทิตาจิต พอยินดีกับความดีของบุคคลอื่นเขา อุเบกขาจิตเมื่อคนอื่นเขานั้นเดือดร้อนเป็นทุกข์ก็ไม่ซ้ำเติม คุณธรรมประจำใจก็คือมีพรหมวิหารสี่ด้วย ถึงพรหมวิหารสี่ยังไม่เต็มแต่ว่า ความมีหิริความ โอตตัปปะนั้นเต็มอยู่ในดวงใจ นี่ก็เรียกว่าเป็นใจของเทวดา เราก็สังเกตใจของเรา ว่าในชีวิตนี้ เรามีการให้ทานเป็นปกติ ไม่ได้เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น เราเป็นผู้มีศีลเป็นปกติคือศีลห้า เราไม่ยอมที่จะให้ศีลเราขาดแม้ว่าเราจะตายก็ตาม นี่เรากำลังจิตของเรา ถึงพระโสดาบันบุคคล พระโสดาบันนี้ เป็นฆราวาส ครองเรือนอยู่ ก็เป็นพระโสดาบันได้ ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ในสมัยพุทธกาลท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีและนางวิสาขา มหาบาสิกา นะก็รู้แล้วแต่ท่านดำรงคุณธรรมเป็นพระโสดาบันบุคคล และยังจะมีพระโสดาบันบุคคลจำนวนมากทีเดียว ที่ ดำรงชีวิตในเพศฆราวาส แต่ว่าศรัทธา ความเชื่อในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มั่นคง ไม่หวั่นไหว เชื่อเรื่องของกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะมีความเชื่อ พระโสดาบันบุคคลนี้ จึงประกอบด้วยคุณงามความดี มีทานมีศีล มีการภาวนา จนเห็นอริยสัจ บรรลุความเป็นพระโสดาบัน มาเกิดในมนุษย์นี้อีกก็ไม่มีชาติที่8ก็จะนิพพานแล้ว เราก็มาสำรวจใจของเรา ถามใจของเรา ถ้าใจของเรามีทานเป็นปกติมีศีลเป็นปกติ มีความเสียสละตั้งมั่นอยู่ในความดีมีหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป ปฏิปทาของเราเรียกว่าคล้ายๆพระโสดาบันบุคคล ควรจะภูมิใจ ว่าในชีวิตนี้ มาถึงเวลานี้ เราได้สร้างความดี ของเราได้เต็มที่ เพราะว่าชีวิตของคนเราไม่นานเราก็ต้องจากโลกนี้ไป คือเรามาเป็นผู้ที่มา อาศัยโลกนี้อยู่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ได้อยู่นาน จิตก็จะท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสาร การที่จิตจะท่องเที่ยวไปในวัฏฏะสงสาร ถ้าไปในภพที่มัน ทุกข์ทรมาน โอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยาก ท่านจึงเรียกว่าอบายภูมิ ภูมิที่ไม่สบาย สุคติภูมิ ภูมิที่เป็นสุคติ ภูมิที่มีความสุข ก็ได้แก่ว่าสวรรค์ทั้ง6ชั้น พรหมโลกอีก12ชั้น งั้นถ้าเกิดร่างกายนี้มันแตกดับเราก็จะต้องหวังว่า เราจะไปสู่ในสุคติโลกสวรรค์ เราก็ต้องปฏิบัติทางที่จะไปสวรรค์ไว้ก่อน ทางที่จะไปสวรรค์นั้นก็คือเราละบาปบำเพ็ญบุญนั่นเอง ทำจิตให้ผ่องใส อย่างเช่นพวกเราวันนี้แหละมาทำทาน รักษาศีลภาวนาเป็นต้น ก็ขอให้พยายามปฏิบัติอย่างนี้สม่ำเสมอ ในชีวิตของเราทุกเดือนทุกปีอย่างนี้ จนกว่าชีวิตมันจะแตกดับ แล้วก็มีโอกาสดีที่จะได้พัฒนาใจให้สูงขึ้นไป สุคติก็เป็นอันว่าเราก็มีความหวังได้ แต่ถ้าเกิดว่าในชีวิตประจำวันเรา ไม่ได้สร้างความดีไว้ สร้างบาปไว้เยอะโอกาสที่จะไปสวรรค์มันก็ยาก เห็นว่าผู้มีวาสนาบารมีท่านทำความดีมามาก ท่านสร้างบารมีมามาก ก็เป็นอันหวังได้ว่าชีวิตสุดท้ายของท่านก็จะไปอย่างสงบ แล้วก็จะไปสู่สวรรค์ ถ้าไม่มีใครไปส่งท่านก็ไปของท่านอยู่แล้ว นี่ในด้านของจิต แต่การที่หลายคนก็มาต่าง อนุโมทนา หรือพร้อมกันยินดีในความดีที่ท่านทำมาคือแสดงมุทิตาจิต กับคุณงามความดีที่ บุคคลใดบุคคลหนึ่งทำไว้ในโลก อันนั้นก็คือเป็นการที่ทำจิตของเราให้สูงขึ้นอย่างหนึ่งเหมือนกัน แต่แท้ที่จริงแล้วจิตตายไปแล้วก็ไปสู่สวรรค์เลย นะอาจจะไม่ได้รอที่จะมาใครมาส่งเราแล้ว กรรมดีนี่เอง ที่ทำเอาไว้ส่งไปแล้ว อย่างในสมัยพุทธกาลก็เหมือนกันนะ เมื่อ อุบาสกท่านหนึ่งทำกรรมดีเอาไว้มาก เทวดาทุกชั้นก็เอาราชรถมารับ แต่ท่านต้องการฟังเสียงสวดมนต์ซะก่อน แต่บุตรสาวของท่าน เห็นพ่อทำไมห้าม พระกำลังสวดมนต์อยู่ บอกให้หยุดหยุด นะ ให้หยุดก่อนเหมือนกันนะ ลูกสาวไม่รู้ก็เลยนิมนต์พระท่านหยุดสวดพระก็เลยกลับไปหมด ท่านก็ลืมตามาถามอ้าวทำไมพระหายไปไหนหมดล่ะ ก็เมื่อกี้พ่อบอกว่า ให้หยุดก่อน ให้หยุด ถ้าบอกให้หยุดนั้นคือเทวดาทุกชั้นฟ้า นะมาเชิญ พ่อนี่แหละให้ขึ้นไปสักทีนึง เอาราชรถมารับแล้ว เอายานมารับแล้วเป็นยานทิพย์ ร่างกายนี้มันจะผุพังอยู่แล้วอย่าไปอยู่เลย ไปเสวยความสุขในสวรรค์ดีกว่า พ่อเลยบอกเทวดานั้นอย่าเพิ่งมาพูดอย่างนั้นเลยต้องการฟังพระธรรมก่อน อ๋อเป็นอย่างนี้เอง ทีแรกเข้าใจว่าเอ๊โยมพ่อของเรานี่ ฟั่นเฟือไปแล้วปฏิบัติธรรมะมากแต่เวลาก่อนตายทำไมใจไม่มีสติสัมปชัญญะ แต่แท้ที่จริงแล้ว ท่านเห็นราชรถ มารับจำนวนมาก อันนี้ก็คือบุญกรรมที่ทำดีเอาไว้ มาถึงเวลาแล้วก็มีคนมารับแล้ว กรรมนั่นเองก็จะส่งจิตของท่านขึ้นไป สู่สวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อเรื่องกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เราก็ต้องพยายามสร้างเพราะบุคคลหว่านพืชลงไป ชั้นใดนั้นก็ย่อมจะได้ผลขึ้นมาฉะนั้น เมื่อเราทำความดีกรรมดีก็อยู่ในใจให้ผลก็จะมีความสุขใจ กรรมชั่วที่ทำก็จะให้ผลเป็นความทุกข์จึงพาหลีกเล้นจากกรรมชั่วทั้งหลาย ประกอบกรรมดีทำใจให้ผ่องใส การนั่นเองจะส่งผลให้เรามีความสุข เพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นไปตามกรรม ว่ากรรมมุนาวัตติโลโก ก็ให้เราตั้งใจพิจารณาและก็ประกอบความดีและให้เจริญในธรรมทุกท่านทุกท่านเถิด